กลับสวัสดีตอนเช้าครับผมก็ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องครับเข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมครับ ครับสำหรับเช้านี้ผมก็พามาเก็บแตงกวาคือเก่าเลยครับเพราะว่าช่วงนี้นี่แตงกวานี่หน่วย เริ่มหน่วยนี่เริ่มติดแน่แล้วเด้อพี่น้อง ตอนนี้ให้ชมบรรยากาศเลยครับโพเพิ่นตัดหญ้าไปให้ควายเด้อพี่น้อง นี่ครับตัวนี้ก็เป็นหญ้าไอ้หญ้าหวานเลยครับหญ้าหวานอิสราเอลครับ เอาไปให้ควายเลยพี่น้องเพราะว่าพ่อเพิ่นเฮ็ดงานครับมื้อนี้ บ่ได้ไปเกี่ยวหญ้าเลยครับเพิ่นก็ต้องตัดนี่แหละครับ ตัดเอาไปให้ควายครับ เป็นจั่งใดพ่อ <laughs> นี่เลยครับหญ้านี่ตอนแรกก็ว่าสิเอาไว้พันธุ์เด้อพี่น้องบัดทีนี้ก็คือสิปลูกบ่ได้ดอกเพราะว่าดินแห้งแรงโพด
เออว่าไง
ก็เลยต้องตัดนี่เลยครับ ได้กินอีกอยู่เนาะพ่อมื้อหนึ่งเนาะ
ไหน
นี่เลยครับตัวนี้เป็นหญ้าหญ้าหวานอิสราเอลเลยครับงัวควายนี่กินดีเด้อพี่น้องกินแล้วอ้วนดีเนาะพ่อหญ้าตัวนี้
อืมมันหวาน
ครับหญ้าหวานเด้อพี่น้องตัวนี้นี่
กินบ่เหลือเงา
กินดีคัก แบบกินแล้วมันสิตันจือลือเลยเด้อพี่น้อง <laughs> เหมือนถ้าให้กินได้แบบ สามสี่มื้อกินเทื่อหนึ่งแฮ่งแต่ดีเนาะพ่อ มันสิเบิ่งแตกต่างกันแฮ่งกับกินหญ้าแบบ หญ้าในทุ่งนาเรานี่ ให้กินหญ้านี่ปึ๊บเหมือนมันมีโปรตีนมีหยังเด้อพี่น้อง โปรตีนหลายเลยครับ เฮ็ดให้ควายเราอ้วนแล้วก็ตันจือลือเลยครับ ครับเดี๋ยวรอแม่มาเด้อพี่น้องให้แม่เพิ่นเป็นคนเก็บเลยครับมื้อนี้ ครับกะตาใหญ่เด้อพี่น้อง ครับช่วงนี้นี่แตงกวาก็ออกหลายหลายเด้อพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นของอ้าวแล้วก็ของเสี่ยโอครับ ว่าผมก็รู้อยู่ครับว่าจั่งใดมันก็ต้องขายยากแน่เลยครับช่วงนี้ เพราะว่าไอ้ เพราะว่าของอ้าวนั่นก็หลายเด้อพี่น้องของตาน้อยน่ะ ประมาณใน สองสามงานเลยครับของเพิ่นก็ออกเลยพี่น้องขายมื้อละสี่สิบโลเลยครับของตาน้อยนี่ ถัดจากสวนผมไปประมาณจักร้อยกว่าเมตรนี่เลยครับสวนเพิ่นอยู่หั้นเลยเด้อพี่น้อง ของน้องชายพ่อนี่เลยครับ แต่ของเสี่ยโอนี่ก็หลายเด้อพี่น้องประมาณงานหนึ่งคือกันแหละเขาก็เก็บคือกันเลยครับแต่ว่าก็ต่างคนต่างขายเด้อพี่น้อง ขายดีคือกันแหละ <laughs> ดีกว่าบ่ได้เด้อพี่น้องเออผมปวดขาเลยพี่น้อง นี่นะครับแตงผมนี่มันบ่ค่อยติดหน่วยเลยพี่น้อง ผมก็พยายามสิอดน้ำอยู่ครับเพราะว่าฟังจาก คนที่เขาเคยเฮ็ดมาเลยครับว่าเป็นหยังแตงบ่ติดหน่วยนี่ ตอนนี้ผมก็สิปล่อยให้มันแห้งเลยครับเพื่อที่สิเอาหน่วยเด้อพี่น้อง แต่ว่าหน่วยก็งามอยู่ดอกนี่ ครับ นี่เลยครับ งามหลายครับบ่ดีเด้อพี่น้องมันทิ่มหน่วยครับฝั่งพุ่นนี่ทิ่มหน่วยเบิดครับสองร่องนะ แต่ว่าฝั่งนี้นี่ผมคือจังเห็นมันติดหน่วยแน่อยู่เด้อพี่น้อง นะครับ หน่วยนี่งามงามเลยครับ ครับแตงกวานี่ก็ต้องเก็บซุมื้อเลยครับบ่เก็บบ่ได้เด้อพี่น้องใหญ่ไวครับ แม่นี่เพิ่นเก็บซุมื้อเลยครับ เมื่อวานนี้ก็ได้อยู่ประมาณสิบกว่าโลเลยครับ พอได้ค่าขนมเด้อพี่น้อง <laughs> เห็นบ่มันบ่ค่อยติดหน่วยเด้อครับนี่ ถ้าว่ามันติดทุกข้อให้ผมนี่คือสิเสาหนึ่งนี่บ่ต่ำกว่าพันเลยครับ แต่ว่ามันบ่ค่อยติดหน่วยให้เลยครับ ครับ แตงนี่ก็ขายอยู่ในราคาที่โลละยี่สิบบาทได้อพี่น้อง นี่เลยครับให้พี่น้องเบิ่ง ครับขายนี่ก็ขายแต่แถวบ้านนี่แหละวนแต่ในบ้านเจ้าของเลยพี่น้อง แต่ว่าก็ขายดีดอก ครับมันก็คือสิติดอยู่ว่านี่ถ้าเบิ่งแต่ผมอึดน้ำเบิ่งเด้อพี่น้อง เฮ็ดให้มันแห้งๆนะ <laughs> จังว่าสิติดหน่วยให้ ครับเริ่มมีโจนี่แล้วเด้อพี่น้องเริ่มติดหน่วยเลยครับ แต่ว่าหน่วยโจนี่หลายหลายเลยพี่น้องแต่ว่ามันบ่ติดให้ ผมก็พยายามฉีดฮอร์โมนอยู่ครับแต่ก็บ่ติดครับ ครับหน่วยโจนี่หลายแฮงเด้อพี่น้อง ครับตอนนี้ผมก็เก็บได้ประมาณไอ้ครึ่งกระตาแล้วเด้อพี่น้อง กับแตงกวาเช้านี้นี่ผมรู้สึกว่ามันสิหน่วยหลายเด้อพี่น้องแล้วก็ผมก็สิลองอึดน้ำเบิ่งเลยครับ ครับตอนนี้เขาก็เริ่มเป็นราแล้วเด้อพี่น้องนี่เห็นเนาะ ใบมันเป็นสนิมน่ะนี่ เห็นเนาะ เริ่มเป็นราแล้วเด้อพี่น้องแต่ว่าหน่วยนี้ก็เริ่มติดแล้วเด้อพี่น้องพอแต่อดน้ำมันนี่ เดี๋ยวผมสิลองอดเบิ่งอีกจักมื้อสองมื้อเลยครับให้หน่วยมันใหญ่ๆจักหน่อยเด้อพี่น้องจังค่อยเปิดน้ำใส่เลยครับเห็นเนาะ โจนี่หลายหลายเลยพี่น้องแต่ว่ามันบ่ค่อยติดให้ครับ นี่แหละครับนี่ก็ได้ประมาณไอ้ ครึ่งกระตาเลยครับนี่บ่แม่นกระตาน้อยเลยพี่น้อง <laughs> โยนี่จน เรียกว่านี่น่าสิประมาณ เจ็ดแปด โลเลยเนาะพ่อได้บ่
หัว ได้ ไปเก็บตัวคน
ครับขายก็ขายโลยี่สิบบาทเลยครับไปเดี๋ยวไปทำให้ตก
ไปขาย สวยๆขึ้นแล้ว โอ้หน่วยใหญ่ไว้เมื่อวาน
ฮะ นี่แหละคนมาเก็บซุมื้อเลยพี่น้องแม่นี่แหละครับ
เพราะมันใหญ่
ไอ้ไฟการเก็บครับส่วนการขายกับป่าเลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวลองอึดน้ำเบิ่งแล้วหามันติดให้หลาย บ่ต้องหดจักสองมื้อน่ะพอมันเริ่มติดเฮาคิดว่ามันติดนะพอ จังเปิดน้ำใส่
มันเฉะ มันโจ
เพราะว่ามันงามเกินได้พี่น้องเบิ่งว่า
โอโจหลาย
ถ้าว่ามันติดติดหน่วยให้นี่เสาหนึ่งบ่แม่นน้อยๆดอกครับ เสียดายเด้อพี่น้องชุดก่อนนะมันบ่ติดให้เลยครับสองแถวนั้น ตัวนั้นเป็นแตงที่ปลูกก่อนได้อพี่น้อง เพราะว่าการปลูกของผมนี่ผมคิดว่าสิให้หมู่นั้นหมดรุ่นปึ๊บแล้วก็โตหมู่นี้เลยครับนี่ ของเฮาสิได้มีขายตลอดเลยครับ
ข้าวฝุ่น
หึ
พอเก็บไป
แม่ซำใดซำหนึ่งเก็บเลย นี่แหละครับผมเสียดายเสียดายเลยพี่น้องหมู่หนึ่งหันนี่เห็นเนาะ เบิ่งว่า หนึ่งสองสามยังบ่ทันได้หน่วยอยู่เด้อพี่น้อง มาได้ข้อที่สี่ครับนี่ <laughs> สี่ห้าข้อครับจึงติดหน่วยให้เด้อครับ
เออ
เสียดายแฮง เก็บหมดเลยได้แม่ บ่ต้องเอาไว้ดอกได้ส่ำใดก็
เอาฝุ่นเบิ่งหมดแล้วบ่ เอาฝุ่น
ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นแหละ
ทางใด
ทางนี้พอแล้วหมดเลยเลย เก็บไปพุ่นเลยหน่วยส่ำใดส่ำหนึ่งเก็บเลยปล่อยใหญ่แฮงเห็นว่ามันตรงเกินน่ะ <laughs> บ่แม่นเบาๆเด้อเนาะพ่อเต่งเปรี้ยวนี่น้ำหนักดีแฮงเลย นี่ครับหนักอึ้งตึงเลยพี่น้องเอิ้งว่าสิบได้ยังนี่ ว่าแม่นได้แล้วเนาะ ฮะพ่อ
ผู้ใดมันยองมันเป็นใบ
เปรี้ยวนี่แหละ เก็บถามแม่เนาะแม่อยากมาโพดเห็นว่านั่นแม่
นะ
หน่วยตรงๆจังซี่แม่พอเก็บแล้วได้ แม่ปล่อยไว้ปึ๊บ มื้ออื่นนี่ใหญ่เลยเห็นบ่นี่
ไหน
นั่นๆๆนั่นแหละเก็บเลยหมู่หน่วยมันตรงๆน่ะเออ
นะ
นั่นแหละหมู่นี้ก็เก็บได้นี่เห็นบ่นั่นหมู่ขาวๆน่ะ
บ่ให้เก็บ
นั่นแหละหน่วยใดมันสูงอ้วนๆน่ะเก็บเลย แม่ปล่อยไว้มื้ออื่นมันก็เกตัวมันใหญ่แฮงเนาะ เต่งน้ำมันบ่คือเต่งบ่หดน้ำได้แม่ ครับถ้าว่ามันติดหน่วยให้ได้พี่น้องเสาหนึ่งนี่ได้บ่แม่นน้อยๆดอกเนาะแม่ เมื่อวานนี่ได้จักร้อย
บ่ได้นับ
โอ้ <laughs> สงสัยสิได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง
บ่ได้นับ
จนบ่ได้นับนี่เลยครับ <laughs> เงินนี่ได้มาก็ใช้เด้อพี่น้องบ่ได้เก็บดอกครับ ซื้อแนวกินแนวหยังไปเลยครับ
ใส่เฮ็ดไอ้
อืมให้แต่มีใช้เด้อพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ไปเฮ็ดงานทางอื่นเลยครับ อยู่บ้านนี่ก็ได้มานี่ก็ หมุนเวียนเลยครับรายได้นี่ <laughs> ได้มาก็จ่ายได้มาก็จ่าย <laughs> แม่นบ่แม่ เออ
ใจใจเฮ็ด
เราออกไปนี่แม่เพิ่นยิ้มเลยยิ้มแบบอมยิ้มอมยิ้มเลยพี่น้อง
เบิ่งว่าเนาะดอกแหม ว่าดอกคัก
นั่นแหละดอกมันคักน่ะถ้ามันติดให้น่ะ ถ้าเบิ่งนี่พี่น้องนี่พี่น้องก็รอชมคลิปหลังๆเลยครับว่ามันสิติดให้บ่ ผมก็พยายามไปถามผู้ที่เขาเคยเฮ็ดมาก่อนเลยครับว่าเป็นหยังมันบ่ติดให้ <laughs> แต่ว่าเถามันนี่งามแฮงครับ แต่ว่าดินหม้องนี้นี่มันเป็นดินในที่ แบบขุดจากข้างล่างเลยพี่น้อง เหมือนดินข้างล่างดินก้นสระเลยครับดินก้นบ่อ มาถมแต่ว่าผมพยายามปรุงไอ้แกบดำ แล้วก็ขี้งัวเลยพี่น้องใส่หลายเติบอยู่เลยครับนี่เห็นว่ามันจะงามให้ เพราะรอบหน้านี่งามเท่เนาะพ่อ
อืมก็ดินมัน
เอาไว้ปลูกผักชียาม ช่วงเดือนเมษาเลยพี่น้องเพราะสิไปปลูกแตงกวาต่อเลยก็บ่ได้ดอก เพราะมันซ้ำเลยพี่น้องมันสิเฮ็ดให้เป็นโรคเห็นบ่นั่นหน่วยบักใหญ่เลยนั่น
เออก็ว่าแนมอยู่ใบมันหก
เออ <laughs> นี่เลยครับ ตอนนี้ผมก็ใส่ปุ๋ยเลยครับเคมีเลยพี่น้อง เพราะว่าเราเฮ็ดไปนี่นี่ ผมสิลองเลยครับลองให้มันหมดซุอย่างเลยครับลองลองเบิ่ง จะให้เขาตัวได้ครับ นี่ หน่วยดกว่าแม่ เออ โอ้เสาละซ้ำนี่ก็มีแฮงเลยพี่น้องถ้าว่ามันติดให้ตั้งแต่พุ่นเอาพอเสาละซ้ำนี่เลยเลยเนาะ
โอ้ย หลุดหลายโพด
เออ ต้องถามพ่อเลยครับพ่อมันเคยเฮ็ดมาก่อนอู้เดี๋ยวแม่ให้เปี้ยวให้เพิ่นเบิ่งต้นนี้ก่อนอย่าหัดเก็บเด้อ นี่นะเห็นว่าหมูมันแห้งๆนะ <laughs> เบิ่งว่ามันติดน้อยว่ะหมูขี้ลายๆเด้อพี่น้องนี่ <laughs> แทบทุกคอว่า
หน่วยเหงามันเนาะ
เออ ถ้าว่ามันติดให้คือวงหนึ่งหันนะหมูนั่นนะติดให้คือหมูนี่นะพอคักเลย
หน่วยเหงามันก็ติดอยู่
นั่นวะ
เบิ่งตัวต่อไปดิ
ไหน
หืมหน่วยเหงาหมูนั่นบ่ติดดอก หมูก่อนน่ะเสียดายเก็บเลยแม่ กล้องอิดลีดอยู่นี่ นี่ครับหน่วยหลายเลยพี่น้องเสาร์นี้ เดี๋ยวก็คือสิเก็บไปเรื่อยๆเลยครับ แต่ว่าฝั่งนี้ยังบ่ทันได้เป็นลาใบสนิมเลยครับแต่ว่าฝั่งพุ่นน่ะเป็นแล้วครับ
มันไว้มันน้ำหมอก
อืมมันน้ำหมอกลงแฮง
หมดแล้ววะ
เบิดยัง
เพราะว่าเบิ่ง
นั่นแหละนั่นเห็นว่านั่น นั่นแหละหน่วยหนึ่งน่ะ เห็นไหมถ้ามันตกก็แม่นั่นไหม นั่นแหละต้นมันตกต้นพุ่นเออต้นพุ่นนำ ครับเก็บก็ต้องเบิ่งดีๆเลยพี่น้องเพราะว่าแต่งบ่ได้ใส่ข้างครับ มันก็อาจสิเหลือแหน่หยังแหน่แหละครับแต่ว่าเหลือบ่หลายดอก
กระตามีคือบ่ใส่
<laughs> เพิ่นก็อยากใส่กระตาเพิ่นแล้วเนาะ
เรียงหญ้าเจ้าก็ถือตัวนี้
เดี๋ยวไปถือซอยดอกนะสำหรับผลงานเช้านี้เด้อพี่น้องเป็นจังไดแม่พอใจบ่ เอ้ครับพอใจเด้อพี่น้องได้ส่ำนี้ครับเอาแต่เช้าละส่ำนี้สิบมื้อหลายพันอยู่ดอกเนาะ <laughs> ไปแม่ไป ถ้าชอบก็ฝากเลยได้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์เลยครับ แต่ก็อย่าลืมนะพี่น้องกดติดตามได้ครับ ช่องครัวบ้านผมเลยครับแล้วก็สามารถเข้าไปติดตามผมกับแม่เลยครับพอได้อีกช่องทางนึงเลยพี่น้องทางเพจเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ก็คือสิไปแพ็คของเลยครับแม่ได้พี่น้องมันสิไปขายเพราะว่าพ่อนี่ไปเห็นงานครับ อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแล้วครับ บ๊ายบายครับ เสาละสามสี่ร้อยเด้อพี่น้องเนี่ย แตงกวาลูกสวยๆ